Toyota Camry 2.5 HV Premium นะฮะ ตัวท็อปสุดเลย ภายนอกสีดำ ภายในสีเบจหรือว่าสีครีม หายากนะฮะ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดง 1,800,000 บาท ราคาวันนี้หายไปเป็นครึ่งเลยนะครับ ใครสนใจอยากได้รถสภาพดี ดูคลิปนี้ให้จบครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะเพิ่งรับตัวเข้ามาเลยเป็น Toyota Camry นะฮะ 2.5 HV Premium สีดำนะครับปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะฮะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของรุ่นออกห้างป้ายแดง 1,800,000 บาท วันนี้ผมขายนะฮะ 949,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์ใช้งานไปแล้ว 110,000 กิโล นะฮะ แต่รถคันนี้มันมีอายุกี่ปีอะ19 20 21 22 23 24 6 ปีค่าเฉลี่ยในการใช้งานปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 กิโลนะฮะถือว่าใช้งานน้อยนะฮะในสเปคเดียวกันในปีเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ย 150,000 160,000 แสนกลางๆแสนปลายๆหรือ 200,000 กว่าแล้วแทบทั้งนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมรถคันนี้คู่มือกุญแจสำรองยังอยู่ครบๆผมเพิ่งรับตัวเข้ามานะฮะมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ รถภายนอกเป็นสีดำนะฮะท่านผู้ชมไฟหน้าเนี่ยเป็น Full LED เลยนะครับ LED เต็มระบบ นะฮะมีไฟ Daytime ด้วยไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับท่านผู้ชมตัวนี้เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้นะฮะด้านหน้า 2 ตำแหน่งโลโก้ Toyota นะฮะ เขาเรียกโลโก้ 3 ห่วงนะฮะเป็นสีอมฟ้าบ่งบอกว่าเป็นรถเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ หลังโลโก้นี้นะฮะมีเรดาร์กะระยะมี Adaptive Cruise Control มีเตือนการชนด้านหน้ามีเตือนการออกนอกเลนนะฮะเรียกว่าจัดเต็มเลยครับท่านผู้ชม สวยงามลงตัวนะฮะแล้วยังมีคิ้วด้านหน้าเขาเรียกว่าลิ้นแล้วกันนะท่านผู้ชมเป็นลิ้นโครเมียมด้านหน้าสวยหรูดูดีครับ ริ้วรอยมีบ้างนะท่านผู้ชมนะฮะสะเก็ดหินต่างๆแต่ไม่ต้องห่วงตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้เดี๋ยวไปดูใจความสำคัญกันครับดูห้องเครื่องเลย มาดูห้องเครื่องกันครับท่านผู้ชม โอ้ห้องเครื่องเรียบร้อยอยู่นะผิดคาด นะฮะมาดูความเดิมก่อนที่ฝากระโปรงขอผ้าหน่อย นี่เจ้าของเดิมดูแลดีนะเนี่ยแบบนี้ ท่านผู้ชม นี่นะฮะขออนุญาตนะ เดิมๆเนี่ยแบบนี้ตะเข็บเดิมซิลิโคนเดิม สันลอนการขึ้นรูปสติกเกอร์เห็นไหมฮะ ชัดเจนเลยเนี่ยเม็ดอาร์คนะเนี่ยลอนเนี่ย พลาสติกเห็นไหมครับติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะฮะสีเดิมนะฮะ ลูกยางเส้นนี้ยังอยู่ฉนวนกั้นความร้อนยังอยู่ท่านผู้ชมดูสิหมุดทุกตัวเห็นไหมอยู่ครบ ไม่ขาดไม่ลุ่ยด้วยนะทีนี้มาดู น็อตยึดฝากระโปรง ถูดูแล้วท่านผู้ชมน็อตไม่ขยับเนี่ยแบบนี้เกรด A บวกๆเลยนะน็อตไม่ขยับ มาดูซอกต่อนะซอกเนี่ยฮะชัดเจนเดิมๆและเห็นน็อตแก้มเนี่ยเห็นไหมครับมองได้ชัดเลยมองด้วยตาเปล่าก็รู้เลยว่าไม่แกะมาก่อนนะฮะไล่เรียงมาจนถึงแก้ม นี่นะแก้มเนี่ยมันจะมีตรงนี้ นี่ง้างดูน็อตแก้มหน่อยเห็นไหมครับท่านผู้ชมเดิมๆสบายใจได้แล้วแบบนี้นะฮะโครงสร้างสวยต่อมาที่คานด้านหน้านะฮะมีพลาสติกครอบอยู่รอผมสักครู่ ท่านผู้ชม แกะหมุดออกแล้วนะฮะ เห็นไหม รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะเนี่ยคือคานนะฮะ ไล่เรียงมารอยต่อคาน เช็ดให้เห็นกันเลยนะท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เดิมๆน็อตไม่ขยับนะเนี่ยและตรงเนี้ยจะมีเม็ดอาร์คอยู่ นะ นี่เนี่ยมีเม็ดอาร์คอยู่แล้วเป็นลอนเป็นสันนะฮะเดิมๆดูหน้าคานนะดูความสม่ำเสมอของสีนะท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมเนี่ยสีมาไม่ถึงเห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้เดิม และหน้าคานเนี่ยเป็นสีดำด้านนะ กระเดื่อง เดิมๆเลยกระเดื่องเนี่ยมีตัวพวก marking ต่างๆอยู่ครบนะฮะแล้วก็เนี่ยมองไปจากตรงนี้เห็นคานด้านล่างเลยเป็นเหล็กสีดำนะฮะยึดอยู่กับหัวแชสซีทั้งสองข้างนะฮะเป็นรูปตัว C เหล็กตัว C นะครับมีความโค้งรับกับกันชนหน้าอยู่เนี่ยเดิมแบบเนี้ย ไม่ชนแน่นะฮะเห็นแบบนี้สบายใจเนี่ยรถเนี่ยนะท่านผู้ชม รถเนี่ยมันจะชนไม่ชนเนี่ยมันอยู่ที่คานหน้านี่แหละนะฮะเนี่ยมันต้องปะทะก่อนที่จะไปถึงเครื่องยนต์ถูกไหมถ้าคานหน้าเดิมสบายใจได้อย่างฝากระโปรงอะไรพวกนี้นะ มันสามารถเปลี่ยนกันได้นะฮะแต่ใจความเนี่ยนะฮะชนไม่ชนเนี่ย คานด้านหน้านี่แหละนะฮะ มา ต่อเลย นะครับเห็นไหมไล่เรียงไปเดี๋ยวถึงตรงนี้จะเห็นน็อตแก้มเดี๋ยวผมแกะให้ดู เนี่ยน็อตมันต้องไม่ขยับแบบนี้นี่เห็นไหมเดิมๆเกรด A ต้องแบบนี้ครับไล่เรียงมาจนถึงพวกซุ้มโช้คน็อตซอกน็อตแก้มเห็นไหมจนถึงน็อตยึดฝากระโปรง เดิมๆเลยแบบนี้นะครับสบายใจได้นะฮะต่อมามาดูเครื่องยนต์ นี่ผมสตาร์ทอยู่นะท่านผู้ชม เห็นไหมเครื่องยนต์สะอาดมากเลยนะเนี่ย marking ต่างๆอยู่ นะนี่น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาท่านผู้ชมเห็นไหมใสปิ้งเลย เห็นไหมครับ แล้วก็เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะฝาสูบไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีเยิ้มนะฮะเห็นไหมครับเนี่ย marking ต่างๆยางรองแท่นเครื่อง นะครับห้องเครื่องโอ้โหสะอาดมากอะมองลงไปเนี่ย รถเครื่องยนต์ทำงานอยู่นะ มันบ่งบอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีนะท่านผู้ชมเนี่ยมองให้ลึกเข้าไปเห็นไหม คานด้านหลังเนี่ยเห็นไหม จนถึงพวกลูก ABS ต่างๆเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเนียนๆเลยนะครับนี่คือรถสวยครับ นะคัดสภาพเกรด A น็อตไม่ขยับรถยนต์มือสองต้องแบบนี้นะฮะแบบนี้สบายใจได้แล้วนะครับคันนี้สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อ มาถึงช่วงล้อนะท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กอัลลอยนะฮะสีเงินนะสีบอลเงินตัวนี้มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะฮะ ซีรีส์ของยางนะฮะตัวนี้เป็น 215/55 R17 นะครับปีของยางเนี่ยปี 2022 แต่ดอกยางลึกๆอยู่เลยนะใช้ได้อีกเป็นปีขนยางก็ยังอยู่เลยท่านผู้ชม แก้มด้านขวามีสัญลักษณ์ไฮบริดอยู่เห็นไหมครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะ แล้วก็มือเปิดประตูเป็นโครเมียมมาพร้อมระบบ smart keyless คิ้วกระจกทั้ง 4 บานตัดด้วยโครเมียมดูชายล่างเนี่ยยังมีคิ้วโครเมียมด้วยสวยงามนะฮะลงตัวเส้นสายในการเดินนะฮะใน TNGA แพลตฟอร์มเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยขึ้นสปอร์ตขึ้นมากกว่าโฉมก่อนเยอะเลยนะครับ มาถึงตรงนี้เดี๋ยวพาดูโครงสร้างจากประตูบานแรกนะครับ มา เปิดมาแล้วนี่ดูความเดิมกัน นะเนี่ยดูจากด้านบนก่อนท่านผู้ชมเห็นไหม ไล่เรียงลงไปเนี่ยสัมผัสเลยเนี่ย จนถึงชายล่างเห็นไหมครับ เอาเล็บจิกเนี่ยเป็นซิลิโคนเนี่ยไม่นิ่มจนเกินไปนะแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปแล้วดูสันลอนต่างๆมันสัมพันธ์กันความสม่ำเสมอของสีด้วยนะฮะ แผ่นไปที่ซอกเลย นะประตูเดิมซอกก็ต้องเดิมไม่แกะไม่ถอดนะฮะแบบนี้เลยชัดเจนแล้วก็แผ่นไปนะฮะตรงแป้นวางเท้านะตรงแป้นคันเร่งแป้นเบรก นะครับตรงนี้จะเห็นพวกก้านพวงมาลัยพวกแกนพวงมาลัยนะฮะท่านผู้ชมซับในนะฮะพรมพื้นต่างๆดูเพื่ออะไรก็ดูเพื่อว่ารถคันนี้มันไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำมานั่นเองครับ บางทีต้องก้มลงไปดูนะท่านผู้ชมขั้นตอนนี้ก็สำคัญครับ ต่อมาก็แกะโครงสร้างดูเม็ดอาร์คชัดเจนเนี่ยนะฮะอาร์คคมๆแบบนี้เลยนะฮะเนี่ย marking ที่ลูกยางยังอยู่เลยเห็นไหมครับ ดูเสร็จแล้วก็ใส่คืนให้เรียบร้อยนะ ดูด้านบนเสร็จแล้วอย่าลืมดูชายล่างนะรถบางทีเนี่ยมันอาจโดนด้านล่าง ท่านผู้ชมนี่แกะดูเลย ดึงเห็นไหมเห็นเม็ดอาร์ค ชัดๆเลยนะครับที่เสาบี โอเคเนี่ยกรประตูนะใสๆเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ดูหมุด เห็นไหม เดิม เดิม สบายใจแล้วล่ะแบบนี้บานแรกผ่านบานที่สองดูเหมือนกัน ดูเหมือนกันอ้าวรถล็อก มาครับ ดูเหมือนกันนะฮะตะเข็บเดิมๆนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมความสม่ำเสมอของสีลูกยางต่างๆเห็นไหมชัดเจนตรงนี้มีล็อกเด็กอยู่ด้วยนะ โอเคสวย แน่นเลยนะเม็ดอาร์คชัดๆนะคมๆ เนี่ยบอกแล้วลูกยางมี marking อยู่ นะจุดแต้มสี ใส่คืนให้เรียบร้อยด้านบนเสร็จแล้วดูชายล่างต่อ มีจุดเว้าสีอยู่ดูให้ดี จุดเว้าสีอยู่นะฮะตอนคีบชิ้นงานเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งของตัวรถต้องมีเหมือนกัน นะครับโอเค ใส่คืนให้เรียบร้อยนะ ผ่านแล้วนะฮะแถบด้านขวาของตัวรถ สะโพกดูความบางก็ฟังเสียง เนี่ยเห็นไหมไม่ใช่เคาะไปแรงตุบตุบตุบหนาหนาไม่ได้นะต้องบางๆแบบนี้ เทคนิคสมัยก่อนนะเนี่ย เทคนิคเคาะเนี่ยนะ เพราะว่าอะไรอะสมัยก่อนมัน การค้าขายเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ ช่างเนี่ยเขาใส่การเคาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เพื่ออะไรรู้ป่ะ เดินดูรถเนี่ยนะ เดินดูรถเนี่ยมันไม่สามารถไปแกะไปถอดดูได้ไปเปิดดูได้บางทีรถมันล็อกอยู่ นะฮะช่างดูรถเนี่ยเขาก็เดินไล่เลยไล่เสียงนะ ไล่เสียงเลย นะ เนี่ย ตรงไหนโป่ง นะเคาะไป เสียงผิดสังเกตดังตุ๊บตุ๊บก็ต้องหยุดดูแล้ว พอหยุดดูแล้วเขาก็ดูเลยว่าเอ้ยโดนมาหรือเปล่า นะฮะแต่ถ้าคันไหนเนี่ยนี่วิธีการดูรถที่เร็วๆนะเขาใช้กันในยุคก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็น นะฮะ เนี่ย มาต่อกันที่ด้านท้าย ไฟเบรกไฟท้ายสวยงามนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ สวยมากเลยนะครับ มีโลโก้โตโยต้านะฮะมีกล้องมองหลังมาให้นะอยู่เหนือกรอบป้ายทะเบียนเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีก4ตำแหน่งชายล่างนะตัดด้วยลิ้นนะฮะเห็นไหมเป็นโครเมียมสวยงามมีสัญลักษณ์ไฮบริดนะมีติ๊กเกอร์นี่ท่านผู้ชม K Motor แสดงว่าออกที่นั่น นะครับมาดูโครงสร้างต่อด้านท้าย เปิดมามาดูขอบตะเข็บ เนี่ยเดิมๆนะดูทั้งเส้นเลยท่านผู้ชม นะฮะเดิมดูเนี่ย ใหม่เลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมแล้วก็ดูร่องน้ำชัดเจนโครงสร้างสวยนะฮะแล้วดูที่เก็บสัมภาระครับ นะกว้างนะตัวนี้เห็นไหม กว้างนะครับและนี่อุปกรณ์ต่างๆท่านผู้ชม เห็นไหมครับแม่ลงแม่แรงนะฮะใหม่มากเลยนะ นี่เห็นป่ะ ผมยกออกมาให้เห็นเลย ทั้งแม่แรงนะอุปกรณ์ลากจูงตัวขันล้อนะฮะ และนี่คือยางอะไหล่ท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กนะ ดูดิเนี่ยดูความเดิมของท้ายเนี่ยก้มมองไปเลยท้ายสวยแบบนี้รอยยาแนว สันลอนต่างๆความสม่ำเสมอของพื้นสี แบบนี้สบายใจได้เลยว่าท้ายสวยครับ นะฮะ ท้ายไม่มีแตะมาแน่นอนไม่มีชนมาแน่นอน นะฮะใส่คืนให้เรียบร้อยครับไม่ยาก นะ โอเคปิดก็ดึงลงมา มาด้านซ้ายต่อครับ บานที่3ดูเหมือนเดิม นะความสม่ำเสมอของสีลูกยางซิลิโคน นะครับชัดเจนแบบนี้ กระดูกงู นะเม็ดอาร์คหรือว่าจุดสปอร์ตนะครับ ชัดๆนะตรงนี้ต้องมีจุดเว้าสีเหมือนกัน ดึงยากนี่เห็นไหมท่านผู้ชมชัดเจนตำแหน่งเดียวกันเป๊ะด้วย นะครับดูรถมาเป็นร้อยเป็นพันคันแล้วท่านผู้ชมผมจำตำแหน่งได้เลย จริงๆผมไม่ต้องแกะดูขนาดนี้หรอกนะ แต่นี่คือการทำคลิปอยากให้ทุกท่านรู้นะฮะว่าการดูรถดูอย่างไร นะครับ บานสุดท้ายครับ ตะเข็บ นะฮะโอเคชายล่างเดิมๆเนียนๆนะครับไปดูซอก คันไหนผมทำคลิปวิดีโอแล้วนะฮะท่านผู้ชมยืนยันได้เลยว่าไม่มีชนหนัก ชัดๆคมๆ ชายล่างมาตรงนี้มีไฮไลท์ท่านผู้ชม นะ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คนี่เสาบีมีแผ่นเพจ เห็นไหมครับแผ่นเพจเนี่ยจะบอกอะไรเนี่ยมันจะมีสีอมม่วงนะน้ำเงินอยู่หน่อยนึงนะท่านผู้ชมไม่แกะแปะใหม่นะ มีตัวเลขตัวถังนะเนี่ย คือท่านผู้ชมผมถ่ายให้ดูแบบนี้เนี่ยนะฮะแผ่นเพจเนี่ยเดี๋ยวกล้องย้อนออกมามองหน้าพี่หน่อย คลิปวิดีโอเนี่ย นะท่านผู้ชม ผมไม่สามารถที่จะเปิดเผย สำเนารถ นะหรือว่าเล่มทะเบียนรถได้นะฮะเพราะว่าอาจจะโดนในเรื่องของ PDPA นะฮะมันจะมีชื่อคนนั้นคนนี้อยู่ถูกไหมฮะแต่สิ่งที่ผมทำคลิปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมถึงจังหวะนี้เนี่ย ถึงจังหวะนี้จะเห็นแผ่นเพจ โดยเฉพาะ Toyota Camry นะจะเห็นแผ่นเพจปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเลขเครื่องยนต์ นะเลขตัวถัง นะฮะนี่คือข้อมูลเลยนะนี่คือทะเบียนบ้านของรถเลยนะ สามารถสต็อปภาพจดบันทึกถ่ายรูปแคปภาพไว้ก็ได้แล้วมันสามารถเช็คข้อมูลได้ท่านผู้ชม มันสามารถเช็คข้อมูลได้มันสามารถเช็คจากโตโยต้าได้ว่าประวัติรถคันนี้เป็นอย่างไรผมต้องบอกไหมแบบนี้ ไม่มีความจำเป็นต้องบอกนะถูกไหม ไม่รู้อ่ะ คนอื่นอาจจะไม่ได้บอกเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ แต่ผมบอกนะฮะนี่คือทริคนะดูคลิปผมเนี่ยนะฮะ มันอาจจะเปิดเผยข้อมูลไม่ได้ก็จริงนะท่านผู้ชมแต่คลิปเนี่ยผมจะถ่ายให้เห็น แผ่นเพจ ก็คือมันจะมีเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังอยู่นะฮะบอกทริคไว้บอกทริคไว้นะฮะก็นำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาไม่กังวลใดๆอยู่แล้วนะรถคันนี้ปี 2018 December นะธันวาคมเนี่ย นะฮะปลายปีเลยนะฮะจะ19อยู่แล้วอ่ะนะฮะ เดิม นะหลังคามีสลูปลูกยางดำใช้ได้ นะครับ สรุปให้เลยครับนี่คือ Toyota Camry 2.5 HV Premium ตัวท็อปสุดนะฮะบอดี้รอบคันผมดูแล้วเนี่ย ซื้อรถมือสองต้องน็อตไม่ขยับทั้งคันแบบนี้นี่คือเกรด A บวกบวกรับประกันนะฮะ เอารถคันนี้ไปตรวจสอบศูนย์โตโยต้าก็ได้นะครับพาช่างที่ ดูรถยนต์มือสองเป็นนะจ้างเขามาดูก็ได้ถ้าไม่มีความมั่นใจนะถ้ากังวลนะครับหรือว่าจะโทรมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะฮะเอาไปตรวจสอบก่อนเลขทะเบียนนะฮะไม่มีปัญหาอยู่แล้วมาถึงที่เต็นท์เนี่ยสามารถขอผมทดลองขับ ไม่ต้องจองนะ ไม่ต้องจองแต่คนของผมไปด้วยนะให้ขับถนนใหญ่เลยนะให้ทดลองก่อนตัดสินใจได้นะครับก็นำเสนอด้วยความตรงไปตรงมานะครับแล้วก็อยากจะชัดเจนในทุกๆเรื่องฉะนั้นผมไม่กังวลใดๆอยู่แล้วครับ มาดูภายในครับคันนี้ภายในเป็นสีเบจครับท่านผู้ชมนะฮะเริ่มจากแผงข้างประตูก่อนบุหนัง นะฮะตรงนี้สีดำ piano black นะกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติมือเปิดนี่ตรงนี้มีม่านด้านข้างเจ้าของเดิมติดฟิล์มลามิน่ามาท่านผู้ชมสภาพดีนะฮะเนี่ยสภาพดี นะครับทีนี้มาดูเบาะเดิมครับหนังเดิมนะฮะสัมผัสได้นะครับแบบนี้นะเป็นหนังรูนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองนั่งดูหน่อย นะครับ Camry คือ Camry ครับนั่งสบาย legroom headroom เหลือๆนะฮะมีมือจับเนี่ยความใหม่ของเบาะท่านผู้ชม เห็นไหมช่องแอร์2ช่องมีช่องเสียบ USB อีก2ตำแหน่งกว้างขวางนะฮะนั่งสบาย ม่านข้างมีให้ม่านหลังไฟฟ้าเสา C มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัย นี่ความสว่างนะครับไฟ LED ส่องหาของนะครับนี่ไฮไลท์ของตัวพรีเมียมครับ โอ้พลาสติกยังไม่แกะนะ พลาสติกยังไม่แกะเลย นะฮะ แล้วเปิดยังไงเนี่ย อ๋อผมไม่ค่อยได้แกะหรอ ฮะ เห็นป่ะ และนี่ปุ่มสวิตช์ นะฮะท่านผู้ชม สวิตช์ control นะฮะเบาะไฟฟ้าดูนะ เห็นป่ะ เบาะตัวนี้ปรับไฟฟ้านะ เห็นไหมครับแล้วปีกเบาะเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมีเป็น ปีกออกมานะฮะกันศีรษะเรากิ้งนะฮะเนี่ยดีข้อดีนะฮะ แอร์ปรับได้ม่านหลังไฟฟ้านะฮะเครื่องเสียงปรับได้ นะครับเท้าแขนได้นะฮะแล้วมีช่องเนี่ย นะเปิดแล้วก็เอื้อมไปหยิบของที่สัมภาระท้ายรถได้ท่านผู้ชม โอเค นี่มีตัวเดียวนะ โดยรวมนะฮะก็ถือว่ารถ6ปีนะฮะท่านผู้ชมสภาพยังดีอยู่เกือบเกือบ6ปีรถเกือบเกือบ6ปี นะฮะเพราะมันรถปลายปี118นะฮะจะปี19อยู่แล้วนะครับ5ปีปลายๆนะครับโดยรวมถือว่าสะอาดนี่ขนาดผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะฮะ เดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ โอเคครับแผงข้างประตูนะฮะกระจกไฟฟ้านะฮะ memory seat ของเบาะ2ตำแหน่งจดจำนะฮะเบาะหนังปรับไฟฟ้านะท่านผู้ชมปีกเบาะยังไม่ทรุดนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ฟอกนะฮะ เดี๋ยวลองไปนั่งหน่อย โอเคนั่งสบายนะครับปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction นะฮะท่านผู้ชมหนังเดิมเนี่ยหุ้มหนังเดิมนะครับมี paddle shift นะฮะปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้พวงมาลัยเนี่ยสามารถที่จะ control พวกเครื่องเสียงได้นะฮะท่านผู้ชมรับสายวางสายได้นะฮะในเรื่องของความปลอดภัยที่ให้มาก็ควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้าเตือนการออกนอกเลนต่างๆ cruise control ได้หมดนะฮะแล้วนี่ที่เปิดฝากระโปรงหน้าเก๊ะใส่ของที่เปิดถังน้ำมันที่เปิดฝาท้ายปุ่มการลื่นไถลไฟออโต้นะฮะปุ่ม Engine Start Stop เรือนไมล์นะฮะท่านผู้ชมเป็นภาษาไทยด้วยนะฟังก์ชัน นะฮะตัวนี้เลขไมล์ 110,000 กิโลนะฮะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติใช้งานปี 10,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะและยังมี Head Up Display ด้วยนะท่านผู้ชมจะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้นะครับที่กระจก นะครับโอเคแล้วพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าเห็นไหม เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม ดีเลยนะฮะ step ต่อไปเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางครับ เริ่มจากหลังคาก่อนนะท่านผู้ชมสีเบจนะฮะไม่มีรอยเจิมรอยยันมีซันรูฟ มีม่านเห็นไหม ซันรูฟก็เปิดได้เลยนี่ จะเปิดแบบ กระดกตรงนี้นะฮะ หรือเปิดนี่ ทั้งบาน เห็นไหมครับ ครบคันกว้างเลยเห็นไหมฮะบ้านเราได้ใช้ไหมอากาศอย่างนี้ ร้อนตับแลบเลยใครเปิดก็เปิดไปเถอะนะผมไม่เปิดคน นะฮะท่านผู้ชมที่บังแดดนะฮะมีกระจกส่องหน้ามีไฟนะครับยังตึงๆอยู่เลยทั้งสองข้างอันนี้ไฟส่องสว่างในเก๋งนะฮะเป็น LED กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติตัวนี้มีกล้องบันทึกมาให้ด้วยนะฮะด้านหน้า นะครับเสา A มี Airbag นะฮะ SRS Airbag นะครับกระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวนะฮะไม่มีรอยสะเก็ดหินนะครับนี่ มี การเข้าศูนย์ล่าสุดนะฮะ ขอให้เข้าครั้งต่อไปนะฮะที่วันที่13เดือน9เดือนหน้าป่ะ เดือนหน้าเดือนนี้เดือน8นะฮะที่เลขไมล์118,000นะฮะให้เข้าศูนย์ นะครับโอ้แต่น้ำมันยังใสๆอยู่เลยนะ แต่ก็ต้องตามระยะนะท่านผู้ชมHead Up Display มีบอกแล้วนะลำโพง JBL ด้วยนะนี่เห็นไหม คอนโซลด้านหน้าแดชบอร์ดใหม่นะครับสภาพดีถัดลงมาเป็นช่องแอร์2ช่องไฟฉุกเฉินหน้าจอนะฮะตัวนี้แสดงผลเป็นกล้องมองหลังได้เป็น Navigator ได้นะฮะแอร์แยกอิสระซ้ายและขวาเป็นแอร์3โซนโซนที่1โซนที่2โซนที่3ด้านหลังนะฮะแล้วมีระบบฟอกอากาศนาโนมาด้วยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยแอร์แบ็กนะครับช่องแอร์เก๊ะใส่ของอันใหญ่ เห็นไหมครับ ดูความใหม่ซะก่อนท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ย สภาพดี นะครับแล้วคอนโซลตรงเกียร์เนี่ยนะฮะมีช่องเสียบ USB นะฮะช่องเสียบ power outlet นะฮะแล้วยังมี wireless charging ชาร์จแบตมือถือแบบไร้สายนะครับแล้วก็เก๊ะใส่ของถัดมาที่เกียร์นะครับมีช่องใส่ขวดน้ำโหมดการขับขี่3โหมดนะ Eco Normal Sport EV Mode นะฮะ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้าและนี่ฟังก์ชันที่ชอบ ไอเย็นนะฮะลมเย็นจากเบาะนะมันจะขึ้นมาจากตรงนี้นะแล้วก็ด้านหลัง นะครับเดินทางไกลๆดีผมชอบนะฮะมีคู่หน้า เก๊ะใส่ของใหญ่โตกว้างด้วยนะฮะ โดยรวมถือว่าดีนะท่านผู้ชมดีเลยล่ะนะฮะคันนี้สภาพดีทั้งภายนอกและภายในนะครับสเต็ปต่อไปเดี๋ยวพาไปลองขับ ว่าเป็นอย่างไรช่วงล่างเป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไรไปกันครับ ท่านผู้ชมผมจะออกถนนจริงแล้วนะฮะ เนี่ยผมอยู่หน้าเต็นท์ผมนะฮะนี่ออกถนน นะครับเส้นกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกนะครับ หาง่ายๆเนี่ยป้ายเหลืองๆวิสารออโต้คาร์เนี่ยเดี๋ยวหมู insert หน่อยนะ ป้ายเต็นท์เราในช่วงนี้นะ เห็นไหมครับใหญ่ๆเลยวิสารออโต้คาร์ชัดเจนนะครับ ติดต่อคุณเบียร์ นะครับ ผมขยันมากนะมาเต็นท์ทุกวัน โอเคครับท่านผู้ชมมาต่อกันที่คันนี้นะฮะ feeling นะฮะอารมณ์ความรู้สึก Toyota Camry ก็คือ Camry ครับมีความนุ่มนวลนั่งสบายนะครับถึงผมจะเป็นคนตัวอวบๆสักหน่อยนะฮะก็นั่งได้สบายพวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือแอร์เย็นเร็วนะฮะ แอร์เย็นเร็ว Toyota นี่คือเอกลักษณ์เลยทัศนวิสัยในการมองดีนะฮะมี Head Up Display อย่างที่บอกนะครับจะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้กระจกซ้ายขวาชัดเจนเนี่ยเบาะอุ่นทำงานเบาะเย็นทำงาน เย็นมากนะฮะชอบ จับอาการนะท่านผู้ชมในรอบความเร็วต่ำๆช่วงล่างก่อน นะ เสียงยางมีไหมนะเสียงผิดปกติมีไหมนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีแน่น firm พวงมาลัยเนี่ยผมลงโยกดูแล้วนะ rack แน่น นะยอยพวงมาลัยแน่นไม่มีหลวมเลยนะฮะแน่นๆเลย นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเรียบๆด้วยนะฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินนะครับล้วนบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเบนซิน 2.5 ลิตรบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย ให้พละกำลังหรือว่าแรงม้าเนี่ยสูงถึง 211 แรงม้านะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยปูดปาร์ตนะฮะจับคู่กับเกียร์ ECVT นะครับ นี่ blind spot monitor มีเตือนการชนด้านหน้ามีเตือนการออกนอกเลนมี นะเดี๋ยวลองหน่อยนะ ลองโยกหน่อย นี่104นะท่านผู้ชม นะขึ้นคอสะพาน นะ ที่104นะเนียนๆเลย นี่ถึงรถคันหน้าเบรกดีด้วยนะ หนึบ ขับแล้วมีความมั่นใจ เร่งแซง ปึ๊ดเนี่ย โอเคนะฮะเนี่ยอัตราเร่งดีโยกหน่อยนะ โยกหน่อย โยกหน่อย จ้ำหน่อย เป็นไง ลองให้รู้นะฮะท่านผู้ชม เราได้คุยได้เสียงดัง นะฮะบอกเขาไปเลยว่าดี นะครับ ยอดเยี่ยมครับคันนี้ ตรงปกตรงปกไม่ผิดหวังโครงสร้างสวยภายในสะอาดเรียบร้อยไม่มีปุ่มตรงไหนชำรุดเสียหายการขับขี่ดี นะครับเกียร์เปลี่ยนได้ smooth เครื่องยนต์ทำงานดี นะครับไมล์ไม่เยอะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะเดี๋ยวเลยผมทำนะฮะผมเก็บรายละเอียดนะฮะท่านผู้ชมรายละเอียดของสี นะครับคันนี้ผมต้องเก็บนะฮะพวกริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆรถมีสีดำเนี่ยนะฮะต้องเก็บขนแมวเยอะ นะครับภายในเนี่ยต้องสปาใหม่ นะครับบิ้วทำความสะอาดสปาใหม่ นะครับของเหลวนะครับระบบไฟระบบแอร์ล้างตู้ นะครับช่วงล่าง เนี่ยต้องฉีดทำความสะอาดเช็คนะฮะในเรื่องของผ้าเบรกศูนย์ดีนะ ศูนย์ดี นะครับ ก็ นี่คือสิ่งที่ทำให้นะฮะแล้วก็รับประกันอยู่แล้วนะครับทุกคำพูดที่พูดไปนะครับ รับประกัน ซื้อรถกับผมง่ายๆบันทึกคลิปเก็บไว้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม คันนี้ 949,000 บาทเนี่ยเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือรถยนต์มือสอง ดาวให้สูงเข้าไว้ผ่อนให้น้อยปี นะครับ หรือไม่ก็ ซื้อสดไปเลยนะครับมันถึงจะคุ้มค่า ดอกเบี้ยแพงนะครับรถยนต์มือสองคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดีผมการันตีเลยท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมและนี่คือ Toyota Camry นะฮะ 2.5 HV Premium ที่สภาพดีมากๆอีกคันหนึ่งนะฮะที่ผ่านมือผมนะครับใครสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0915577695 นะฮะผมรับสายเองนะครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจนะครับมีแค่รถยนต์ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันนะฮะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะดูช่องผมเนี่ยไม่ซื้อรถก็มีความรู้ก็ดูรถเป็นได้ครับถ้าใครติดตามกันมานานๆนะฮะจะทราบดีนะครับคันนี้บอกอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม